สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีเจ้าวัวนมของเล่นชิ้นใหม่ของเรานะคะ แกะกล่องเลยนี่ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลย จะดึงอ้าวออกยังไงเนี่ย เดี๋ยวแกะก่อนนะคะ จะดึงว้าวทำไมน่ารักแบบนี้ จะดึงอ่ะ Drummer Spinning Flash นะคะ นี่ อ่ะ ว้าวน่ารักอ่ะประกอบให้เขาก่อนนะคะทุกคนอ่ะ นี่เลยเป็นชุดตีกลองมีเสียงมีไฟแล้วก็ มีช่องใส่ถ่านตรงนี้ด้วยอ่ะว้าว วู้ฮู้ ว้าว ว้ายว้าย โอ้โหโอ้โหโอ้โหล้มไปแล้ว มาทางนี้ โอ้ นี่เล่นด้วยกันเลย ไปไหนเอ่ย ว้าว สุดๆไปเลย ว้าว โอ้ตายพี่เป็ดหูลายตาแน่นอนเลยทุกคน เอาเป็ดมาจากไหนเนี่ย เย้ยล้มไปแล้ว นี่ ว้าว โอเคทุกคน วันนี้ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย